เบเบ้บอกแก
Welcome back to Baby Boo TV. อ่ะสวัสดี Let's greeting in Thai. Open. <laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะบุเก้อันนี้คือช็อกโกแลตอะไรนะ
พิงนิ้ว
Pink milk <laughs> ทำ pink milk ไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูคลิปถัดไปได้เลยนะคะทำนมชมพูนะ แต่ว่าอันนี้นี่คือช็อกโกแลตฟองดู นี่ อันนี้เพื่อนๆหาซื้อได้ตาม
น่ากินไหมนะเด็กๆ
น่ากินไหมนะ อันนี้นะ
น่ากินไหมพี่กิว
<laughs> อ่ะอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ
พี่กิวชอบไหม
ชอบไหม แล้วบุเก้ชอบไหม บุเก้ชอบไหม
ไม่ชอบ
บุเก้ลองแล้วเหรอ
ลองไปแล้ว
ยังเลย เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมๆกันนะคะ โอเคค่ะ step ต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง พร้อมยังคะบุเก้ช่วยพิมพ์แกะตรงนี้หน่อย Open the box please โอ้โห
ใหญ่สุดๆไปลูก
ใหญ่สุดๆเลยบุเก้ว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างอะเดี๋ยวเอาออกมาอย่างนี้เลย นี่ นี่นะคะ อันนี้คือเป็นถ้วยนะ เป็นถ้วยนี้เป็นช็อกโกแลตฟองดูของเรานั่นเองเอาออกมาเลย เอาออกมาเลย โอ้หมดแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง
นี่ช้อน
มีอะไร อันนี้อะไร
หน้า
ช้อนหรือส้ม
ส้ม
ช้อนส้ม <laughs> เป็นช้อนที่มีส้มอยู่ในตัวนะคะ เอาไว้จิ้มมัชเมลโล่จิ้มขนมปังกินนะ อ่ะ ต่อไป อุ๊ย อันนี้อะไรบุเก้ว่าเป็นอะไร ทีละอัน เอาบุเก้ช่วยพี่มเทใส่จานหน่อย แกะเลยเหรอ เราต้องแกะถุงทำความร้อนก่อน บุเก้ช่วยพี่มเทนี้ใส่จานหน่อย เทใส่จานเลยนะ เอาให้สวยๆเลย แล้วก็จัดจานให้สวยๆนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีขนมปังกรอบ ว้าว น่ากินไหมบุเก้ นี่ <laughs> ล้างมือก่อนทำต้องล้างมือด้วยนะทุกคนอ่ะต่อไป ชิ้นนี้เลย นี่คืออะไร บิสกิต ว้าว บุเก้ลองชิมซิอร่อยไหม
โอ้หมดแล้ว
หมดแล้ว เอาเลย มันคืออะไรคะ
ว้ายมา
ไหนโชว์เพื่อนๆ โชว์เพื่อนๆ ว้าว อ่ะลองเทเลย โอ้
จะมาไม่รู้
มัชเมลโล่เป็นรูปอะไรอะคะบุเก้
มันเป็นรูป มันคือรูปหัวใจที่วุกจะรักแม่นะ
โอ้ so sweet
จะรักขึ้นมามุนด้วย
อ๋อโอเคพี่ก็รักบุเก้ นี่นะ ว้าวเขาก็จะมี3อย่างด้วยกัน Yummy Yummy yes โอเค นี่นะคะ มีขนมปังกรอบ มีบิสกิตนะคะ แล้วก็มีมาร์ชเมลโล่อ่ะ ในอีกส่วนหนึ่งต่อไป นี่นะคะ เป็นช็อกโกแลตฟองดูแบบนี้นะ แล้วก็เป็นถ้วย แล้วก็นี่เลย นี่คือถุงทำความร้อนนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะถุงทำความร้อนกันนะบุเก้เราก็ใส่น้ำบุเก้ช่วยพี่มุมใส่น้ำได้ไหม เอาถุงใส่ความร้อน เอาถุงใส่ความร้อนข้างในนะคะ ตัดออกมานะ อีกนะ เราก็จะได้ถุงแบบนี้ออกมานะทุกคน นี่คือถุงทำความร้อนนะบุเก้มาดูเร็ว
ร้อนได้
มาลองกัน แล้วก็ใส่ในถ้วยนี้เลยนะคะ วางลงไปเลยอ่ะ บุเก้คะบุเก้ช่วยพี่มุมเทน้ำหน่อย Can you help me please? เอาตรงขีดตรงนี้เทใส่เลยลูกหนึ่งสองสามโอเคเราใส่น้ำเข้าไปนะคะ จนถึงขีดนี้นะทุกคนโอเคพอแล้ว อ่ะแล้วก็รอเลย เสร็จแล้วอ่ะบุเก้ช่วยพี่แกะอันนี้หน่อย ว้าวทุกคน โอ้โห นี่นะคะ แกะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอุ้ยมันยังแข็งๆอยู่เลย เราต้องทำให้มันละลายก่อน รอ 10 นาทีนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะ มาดูกันว่าเป็นยังไง Can you hear that?
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนระวังนะ
ได้ยินเสียง
มีเสียงอะไรอะ
เสียงแม่
เสียงเหมือนน้ำเดือดเลยบุเก้ นี่นะคะจะเป็นนี้นะทุกคนระวังนะคะ อย่าไปจับนะมันร้อน <laughs> น่ารักมาก โอเคนี่ค่ะ พอเดือดแล้วนะคะมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นี่ช็อกโกแลตก็จะละลายนะ แล้วก็รอให้อุ่นๆสักครู่หนึ่งให้เด็กๆกินได้แล้วเราก็ใส่ท็อปปิ้งลงไปเลยอ่ะบุเก้พร้อมยังโรยท็อปปิ้งลงไปได้เลย มาใส่ลงมาเลย นี่นะคะเข้ามาใกล้ๆได้เลยค่ะ ว้าว น่าทานมากๆ มีขนมปังกรอบด้วยนะ แล้วก็ใส่บิสกิตก็ได้นะ and marshmallow นี่นะคะอ่ะบุเก้ลองชิมกัน
ไปชิมตรงนู้น
ไปชิมตรงนู้นเหรอไปชิมตรงนู้นเหรอเอามามามา มามามา
งานนมบุโน่
กินได้เลย ว้าว ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อน
โอเค งั้นรอก่อน เป่าก่อน Can you blow it?
อ่ะ
โอ้ร้อนร้อนร้อนเป่าเป่าเป่าก่อน เป่าก่อน blow it blow it เป่าก่อน ก่อนทานอาหารร้อนๆนะ ทุกคนต้องระวังนะ เราให้อุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเป่า ลองแตะแตะดูก่อน โอเคหรือยัง แตะแตะดูก่อน โอเคยัง เป็นไง เยี่ยมไหม Is it good?
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย